น้องๆ โรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยาทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานหินล้านปีและฟาร์มจระเข้พัทยาค่ะ กิจกรรมแรกที่เราจะไปดูกันก็คือ การแสดงโชว์จระเข้ค่ะน้องๆ จะได้เห็นพี่ๆ ผู้แสดงโชว์จับจระเข้ด้วยมือเปล่า บอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆ หลังจากนั้นเราจะไปชมสัตว์อื่นๆกัน เช่น ช้าง ยีราฟ เสือ และอีกมากมายเลยค่ะน้องๆ จะได้ถ่ายรูปกับสัตว์น่ารักน่ารักได้อย่างใกล้ชิดด้วยนะ และนี่คือไฮไลท์ การให้อาหารจระเข้หรือตบจระเข้นั่นเองค่ะ คุณครูและพี่พนักงานจะใช้เบ็ดไม้ไผ่ล่อให้จระเข้กระโดดขึ้นมางับเนื้อ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ก่อนกลับอย่าลืมถ่ายรูปสวยๆ กับอุทยานหินล้านปี เป็นที่ระลึกกันด้วยนะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย